ถ้าใครนะคะอยากจะสำเร็จในการเป็นครูในออนไลน์สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง เนี้ยนะ ต้องเอา ห้า ความลับนี้ไปให้ได้ ข้อแรกทุกคนจะสวยขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ ครูน่ามีแต่สวยขึ้น สวยขึ้น สวยขึ้น หรือใครจะเถียงคะข้อที่สองนะคะ นั่นคือใครค่ะที่มาเป็นครูในออนไลน์นอกจากจะสวยขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนนะคะจะฉลาดขึ้น จะเก่งขึ้นนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าจะรวยขึ้นด้วย ใครที่ยังลังเลที่ยังสงสัยที่แบบว่าสองจิตสองใจโอ้โห จะลาออกจากพนักงานประจำก็เสียดายอะใครที่ยังรักพี่เสียดายน้องครูน่าบอกเลย คุณจะพลาดแล้วก็พลาดคือไม่รู้จะบอกยังไงอะเนาะว่ามันพลาดจริงๆอะคราวนี้ไปที่ความลับข้อที่สามกันเลย นั่นก็คือไม่ต้องรอ perfect นะคะเพราะว่าน้องวันนี้เขาทำคลิปอะลูกศิษย์ครูน่าเนาะเก่งมากแล้วเขาแบบเอาจริงเอาจังมากครูน่าก็เลยปลดล็อกให้เลยว่าลูก ลูกไม่ต้องเอาจริงขนาดนั้น มือใหม่อะเวลาลูกทำคลิปอะลูกให้ข้อเดียวก็ได้ ข้อเดียวบางครั้งเราก็ยังไม่ไหว ข้อเดียวเราก็ยังเอาไม่อยู่เขา get เลยนะคะ แล้วครูน่าก็บอกเขาแบบนี้นะ อย่าติดกับความ perfect ลงมือทำทันทีเลย และครูก็พูดให้เห็นภาพแบบนี้ด้วย หนูรู้ไหมความสำเร็จในการเป็นครูในออนไลน์ของหนูเปรียบเหมือนหนูถักเสื้อโครเชต์สักหนึ่งตัว และหนูลงมือถักวันละสามรอบ เหมือนหนูลงคลิปวิดีโอวันละสามคลิปอะเช้า บ่าย ตอนค่ำถามว่าเสื้อโครเชต์ตัวนั้นน่ะ หนูจะถักเสร็จเร็วกว่าหนูลงวันละคลิปไหมครูน่าพูดให้เขาเห็นภาพแบบนี้เลย แล้วเขาก็บอกว่าหนู get ค่ะครู คราวนี้ไปต่อข้อสี่เลย จะต้องรู้จักกับคำว่ายืนหยัด เหมือนที่ครูน่ากว่าจะสำเร็จในวันนี้ได้ ครูน่ามีเพจมาแล้ว สาม ปีนะคะ แต่ครูน่ามาเป็นครูในออนไลน์อ่ะสามเดือนถ้าเราอะไม่รู้จักกับคำว่ายืนหยัด เราจะไม่มีทางสำเร็จได้ค่ะทุกคนค่ะ ดังนั้นนะคะคำว่ายืนหยัดอะค่ะ คือบททดสอบในออนไลน์ค่ะ ถ้าใครนะคะสามารถก้าวผ่านคำว่ายืนหยัดได้ ครูน่าบอกเลยนะคะว่าทุกคนจะพบกับคำว่าสำเร็จแน่นอน คราวนี้ไปที่ความลับข้อที่ห้า นั่นก็คือคุณน่ะจะต้องมีครูพี่เลี้ยง บางคนก่อนหน้านี้ไม่เก็ตไง ทำไมต้องมีครูพี่เลี้ยงด้วยอ่ะ การที่เรามีครูพี่เลี้ยงอะค่ะ เหมือนเรามีที่ปรึกษา ซึ่งพี่เลี้ยงส่วนตัวเนี่ยเขาจะคอยดูเราในออนไลน์อะค่ะว่าคลิปนี้พูดแบบนี้ไม่ได้นะ แต่งตัวไลฟ์สดแบบนี้ไม่ได้นะ โดน coaching แม้กระทั่งเสียงหัวเราะอะคือครูพี่เลี้ยงเนี่ยเขาจะดูให้เราหมดเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะสำเร็จแบบครูนาคุณตัดสินใจเลย ลองเลือกครูพี่เลี้ยงค่ะ การที่เราหาครูพี่เลี้ยงนะทุกคนเชื่อไหม มันสำคัญที่สุด ถ้าใครอยากจะสำเร็จในการมาเป็นครูในออนไลน์ปี สองพัน พันยี่สิบสอง นี้นะคะ ถ้าคุณไม่รีบครูฮาน่าบอกเลยว่า คุณจะเข้ามาแบบมือสมัครเล่นไม่ได้แล้วค่ะพี่น้อง